รัตนปริตร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรัตนสูตรเป็นคาถาว่าดังนี้ ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ภาคอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเบิกบานใจรับฟังถ้อยคำโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้นขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงมีเมตตาจิตในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดย่อมทำการอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเหตุนั้นเหล่าชาวทิพย์ทั้งหลายจงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระสักยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใดอันเป็นที่สิ้นกิเลสปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมประณีตสิ่งไรๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่าเป็นธรรมสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระสาวกของพระสุคตเจ้า ผู้เป็นพระอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่ อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมาก พระอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่ได้แก่ บุคคลที่ปฏิบัติเข้าถึงคุณธรรมเหล่านี้คือ คู่ที่หนึ่งโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล คู่ที่สองสกทาคามิมรรค สกทาคามิผล คู่ที่สามอนาคามิมรรค อนาคามิผล คู่ที่สี่อรหันตมรรค อรหันตผล ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระอรหันต์เหล่าใดประกอบดีแล้วมีใจมั่นคงในศาสนาของพระพุทธโคดม เป็นผู้ปราศจากความอาลัยพระอริยบุคคลเหล่านั้น ถึงพระอรหันต์ที่ควรถึงอย่างเข้าสู่พระนิพพานดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจทั้งหลาย พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระโสดาบันจำพวกใดทำให้แจ้งอริยสัจที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันจำพวกนั้นจะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้า ท่านก็ไม่ถือเอาภพที่แปด ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ความเห็นผิดในกายในวงเล็บสักกายทิฏฐิ ความสงสัยในพระนิพพานในวงเล็บวิจิกิจฉา ความถือผิดอย่างงมงายในวงเล็บศีลปตะปรามาสอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้ว พร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียว อนึ่งพระโสดาบันเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ไม่อาจทำอภิฐานหกแน่ อบายสี่คือภาวะที่ ภาวะหรือที่ปราศจากความสุขความเจริญ หนึ่ง นิรยะนรก ภาวะเร่าร้อนกระวนกระวาย สอง ติรัจฉานโยนิ กำเนิดในสัตว์เดรัจฉานพวกมืดมัวโง่เขลา สาม ปิติวิสัย แดนเปรต ภูมิของผู้หิวกระหาย สี่ อสุรกาย พวกอสูร พวกหวาดหวั่นไร้ความรื่นเริง อภิฐานหกมีอนันตริยกรรมห้า และการเข้ารีตนับถือลัทธิศาสนาอื่น อนันตริยกรรมห้า หมายถึงกรรมที่หนักมาก หากได้ทำลงไปแล้วเมื่อตายไปย่อมส่งนำไปสู่นรกเท่านั้น โดยที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ได้แก่ หนึ่ง ฆ่ามารดา สอง ฆ่าบิดา สาม ฆ่าพระอรหันต์ สี่ ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงขั้นพระโลหิตห่อในวงเล็บห่อเลือด ห้า ทำสงฆ์ให้แตกจากกัน ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกาย วาจาหรือใจไปบ้างในวงเล็บเพราะความพลาดพลั้ง ท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นบทคือพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พุ่มไม้งามในป่าที่แตกยอดอ่อนสะพรั่งในเดือนแรกของฤดูร้อนแห่งฤดูร้อนฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐอันให้ถึงพระนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็อุปมาฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐเป็นผู้ยอดเยี่ยม ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า กรรมเก่าของพระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นแล้ว กรรมสมภพใหม่ย่อมไม่มี พระอริยบุคคลเหล่าใดมีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอริยบุคคลเหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้ว มีความพอใจงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญาย่อมปรินิพพานดับสนิทเหมือนดวงประทีปฉันนั้น มีพืชสิ้นแล้วหมายความว่าผู้ถอนอวิชชาในวงเล็บความไม่รู้ในอริยสัจ ตัณหาในวงเล็บความอยาก อุปาทานในวงเล็บความยึดถือได้สิ้นแล้ว ซึ่งหมายถึงพระอรหันต์นั่นเอง ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ชาวทิพย์เหล่าใดสถิตภาคพื้นดินหรือเหล่าใดสถิตอยู่ภาคอากาศ ได้รวมกันในที่แห่งนี้ ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้ว ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า อาตานาติยปริตร ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้มีตาทิพย์ ผู้มีพระสิริมงคล ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั้งปวงทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้า ผู้ชำระกิเลสสิ้นแล้ว ผู้มีตบะ ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทพุทธเจ้า ผู้ย่ำยีมารและเสนามาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้า ผู้ลอยบาปแล้ว ผู้มีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้า ผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสพุทธเจ้า ผู้เป็นสิริแห่งสักยบุตร พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ได้แสดงแล้วซึ่งธรรมนี้เพื่อบรรเทาทุกข์ทั้งปวง อนึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดในโลก ผู้ดับกิเลสได้แล้ว รู้แจ้งตาม รู้แจ้งธรรมตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ไม่กล่าวร้าย เป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้า นอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้เป็นพระโคดม ผู้ทรงเกื้อกูลเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และข้อปฏิบัติ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ซึ่งได้อุบัติแล้วคือ พระตัณหังกร ผู้กล้าหาญ พระเมธังกร ผู้มียศใหญ่ พระสรณังกร ผู้เกื้อกูลแก่โลก พระทีปังกร ผู้มีปัญญาอันรุ่งเรือง พระโกณฑัญญะ ผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชน พระมังคละ ผู้เป็นบุรุษประเสริฐ พระสุมาณะ ผู้มีพระหทัยงาม พระเรวตะ ผู้เพิ่มพูนความยินดี พระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ พระอโนมทัสสี ผู้สูงสุดในหมู่ชน พระปทุมะ ผู้ทำโลกให้สว่าง พระนารทะ ผู้เป็นสารถีประเสริฐ พระปทุมุตตระ ผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ พระสุเมธะ ผู้หาบุคคลเปรียบมิได้ พระสุชาตะ ผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวง พระปิยทัสสี ผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชน พระอัฏฐทัสสีผู้มีพระกรุณา พระธรรมทัสสีผู้บรรเทาความมืด พระสิทธัตถะผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลก พระติสสะ ผู้ประเสริฐกว่าจอมปราชญ์ทั้งหลาย พระปุสสะผู้ประทานธรรมอันประเสริฐ พระพระวิปัสสีผู้หาที่เปรียบมิได้ พระสิขีผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ พระเวสสภูผู้ประทานความสุข พระกกุสันทะผู้นำสัตว์ออกจากเครื่องกันดารคือกิเลส พระโกนาคมนะผู้หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลส พระกัสสปะผู้สมบูรณ์ด้วยพระสิริ พระโคตมะผู้ประเสริฐกว่าหมู่สักยราช พระพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดี เหล่าอื่นก็ดี มีหลาย มีจำนวนหลายร้อยโกฏิ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เสมอเหมือนกันหมด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นล้วนมีฤทธิ์ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ประกอบด้วยกำลังญาณสี่ประการ ประกอบด้วยญาณแห่งความแกล้วกล้า พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ตรัสรู้ประเสริฐ เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งฐานะอันสูงสุด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นทรงบรรลือสีหนาทปราศจากความสะทกสะท้านในท่ามกลางบริษัททั้งหลาย ทรงแสดงธรรมจักรอันประเสริฐอันใครๆในโลกไม่สามารถกล่าวคัดค้านได้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น พระองค์ทรงเป็นผู้นำ ทรงประกอบไปด้วยพุทธธรรมสิบแปดประการ และทรงประกอบด้วยพระลักษณะสามสิบสองประการ และเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งอนุพยัญชนะแปดสิบ ในวงเล็บหมายถึงส่วนย่อยจากพระลักษณะสามสิบสองประการ ทรงมีพระรัศมีอันงาม ด้วยพระรัศมีอันมีมณฑลข้างละวา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐ พระพุทธเจ้าเหล่านั้น ล้วนเป็นพระสัพพัญญู ล้วนเป็นพระขีณาสพผู้ชนะ มีพระรัศมีมาก มีพระเดชมาก มีพระปัญญามาก มีพระกำลังมาก มีพระกรุณามาก เป็นนักปราชญ์ นำสุขมาเพื่อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นเกาะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัย เป็นที่ต้านทาน และเป็นที่เร้นของสัตว์ เป็นคติ เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นที่ยินดีมาก เป็นที่ระลึก และทรงแสวงหาผลประโยชน์เพื่อมนุษย์โลกกับเทวโลก พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นเบื้องหน้าของสัตว์ ข้าพเจ้าขอวันทาพระบาทของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเศียรเกล้าในวงเล็บกาย และขอวันทาพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ผู้เป็นบุรุษอันสูงสุด ผู้เป็นพระตถาคตด้วยวาจาและใจทีเดียว ในที่นอนด้วย ในที่นั่งด้วย ในที่ยืนด้วย แม้ในที่เดินด้วย ด้วยคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้า ผู้กระทำความระงับ จงรักษาข้าพเจ้าด้วยความสุขในกาลทุกเมื่อ ข้าพเจ้าผู้อันคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเหล่านั้นทรงรักษาแล้วจงเป็นผู้ระงับ พ้นแล้วจากภัยทั้งปวง และพ้นแล้วจากโรคทั้งปวง เว้นแล้วจากความเดือดร้อนทั้งปวง ล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง จงเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงด้วย ด้วยสัจจะด้วยศีล ด้วยกำลังแห่งขันติและเมตตาของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น แม้คุณธรรมเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข คนธรรพ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในด้านทิศบุรพาในวงเล็บทิศตะวันออก แม้คนธรรพ์เหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข เทวดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในด้านทิศทักษิณในวงเล็บทิศใต้ แม้เทวดาเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข นาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในด้านทิศปัจฉิมในวงเล็บทิศตะวันตก แม้นาคเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในด้านทิศอุดรในวงเล็บทิศเหนือ แม้ยักษ์เหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข ท้าวทัตตรัตอยู่ประจำทิศบุรพา ท้าววิรุฬหกอยู่ประจำทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศปัจจิมในวงเล็บปัจฉิม ท้าวเวสสุวรรณในวงเล็บท้าวกุเวร อยู่ประจำทิศอุดร มหาราชทั้งสี่เหล่านั้นเป็นผู้รักษาโลก แม้มหาราชเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข เทวดาและนาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในอากาศก็ดี สถิตอยู่ในภาคพื้นดินก็ดี แม้เทวดาและนาคเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคด้วยความสุข จบอาตานาติยปริต ขันธปริต ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลวิรูปักขะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลเอราปถะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลฉัพพยาปุตตะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลกัณหาโคตมกะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์ไม่มีเท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์สองเท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์สี่เท้า ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์หลายเท้า สัตว์ไม่มีเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์สองเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์สี่เท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์หลายเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า ขอสัตว์ผู้มีลมหายใจทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดมาแล้วทั้งหมด จงประสบความเจริญทุกตัวตน ขอความทุกข์อย่าได้เข้าถึงใครๆเลย พระพุทธเจ้าทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ พระธรรมทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ พระสงฆ์ทรงพระคุณหาประมาณไม่ได้ แต่สัตว์เสือกคลาน คือ งู แมงป่อง ตะขาบ แมงมุม ตุ๊กแก และหนู เป็นสัตว์ที่ประมาณได้ ข้าพเจ้าได้กระทำเครื่องรักษาตนแล้ว ได้กระทำเครื่องคุ้มครองแล้ว เหล่าสัตว์ทั้งหลายจงหลบหลีก ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ จบขันธปริตร